มา มาดูความยุ่งยากกันนะคะ เรากำลังแพ็คของ
ระบบ
เครื่องปิ่นผู้ข่อยเก่งแล้วตอนนี้ อันเดียวติด
ทำไมตรงนี้ไม่เขียวเลยแม่
มีอยู่ตรงนั้นไงตรงปลาย
โอ้ย
โอ้
<laughs> แต่ละคน
ใจเย็นใจเย็น
เช่นผมไม่ขาดได้ดิเด้อ
หนึ่งสอง
อุ้ยยีนตัวนี้นะฉันซื้อมาแบบ แพงมาก
อีฟอนอีกเรื่องไปแพ้แล้วอยู่ไกล
เออมันมันหลายบอมันหลายน้ำหลา ก็ต้องใส่กองใหม่ก็นอกเอาชมพู
ไม่อันอันชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวใส่กล่อง นี่ของนี่หรอ
ใช่
หางดงเชียงโอ้ยเชียงใหม่ สวยด้วย ชุดใหม่ไปเลยจ้ะพี่ คือบางชุดสั่งมาเป็นไซส์ S ใช่ไหม มาที่พ่อใส่แล้วมันเต็งเลงนะ
มันหลวม
มันหลวมมันก็สวยจริงๆนะ ฟัง กอง สองชิ้นเลย เดี๋ยวจะเอาอะไรซอยกัน
เก็บ
ไม่เดี๋ยว โอ้
อืม
ได้ไหมไปรับแก้ว ออกกล้องนี่บ่
เราจะเขียนได้ยังไง
เก็บครับ
พยายามกับสิว่าป้าเป็นตะเฮียนเดียว
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดที่หนึ่งปี ได้ตรงนี้
แม่น
อะไร
พี่อั่นอ่างแล้วทักหาแม่บ่
ทัก ไม่อยู่แกโอนน้อง เดี๋ยว ว่า อ๋อจะปริ้นของแกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ห้าสองหกแปดเก้าห้า
แค่ตัวเดียวหรอ ที่อยู่เดิม ฉันส่งให้เธอเมื่อวาน สวัสดีค่ะ
มีทดลอง
ทานข้าวยังยังเลยค่ะ ได้มัทฉะ ป่าแดด นี่อยู่แถวๆวัดหลวงลุงเลยต้นเอ้ยไม่ใช่หลวงลุงอยู่
ใช่
อันนี้แหมวัดวัดป่าแดด
วัดป่าแดด
วัดป่าแดดที่ดาไปเยอะๆน่ะ
ใช่ เปลี่ยนชื่อ
เตี๋ย
เปลี่ยนชื่อวัดป่าแดด
ตำบลป่าแดด แสดงว่าพระอาจารย์แบบ ไอ้นี่มากใช่ไหมเกจิ
นึกว่าพระอาจารย์สั่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอรัดตรงนี้หน่อย แสดงไหนคะ ชัยภูมิค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะสนุกอยากมีเวลาสัก ห้าวัน สินั่งอะไรผู้เดียวเลย หยิบออกมาจากกล้องแล้วก็ มาโหลดไหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เออสิบเอ็ดสิบเอ็ดวันนี้ ไม่อ่ะ เราไปหมุนเราไปได้อันนี้ไหมเราไปได้ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่น ก็ได้ได้สินค้ายังระบาดไหม
เล
วิเลิศอ่ะ
บ่แมนบัดพ่อไปเบิ้งบ่มีสิซื้ออีหยัง
ิศ
จริง
ตัวญี่ปุ่นเป็นสั่นตีเอามาหยังเนาะ อีหยังแน่ล่ะ อีหยังแน่ล่ะสู
ไปหมุนอีกก่อน
อัน ไม่แขนผางสิ
เอาเป็นของกระจอกกระแจก
เออ โอ้ใส่หลังมัน เอามาส่งอย่าง
พูดแม่ ส่งเข่า
เอา
ส่งเข่าได้หน่อยแม่
เทปใส่ไหมไอ้ อันนี้แม่เราถาม ถามตัวนี้อยู่ ไหน จำไม่ สุ่ม
ตำบลหนองจอกนอกเขตเทศบาล
เออ
อันนี้เอียงนี่ล่าสุดบนนี้
มามีเอกตัวนั้น
แม่นบ่
น้องพอก
บี สี่ห้า บีร้อยแปด
บ่มีไผเดินเลย อยู่มันอยู่ไส
นี่ที่นี่
เออก็แสดงว่าบ่ทันได้จัดก็ย่างไปหาเบิ่ง
เอาน้องพอกร้านร้านแนวกินแสบเด้อร้านลาบร้านอันนึงไม่ทันไปกินไหม จะจำได้ว่าล่ะ
อันไหน
มือวันเกิดพี่แอลเห็นไหม
อ๋อ
นี่นะคะ
ได้
แซ่บอีหลี
ร้านลาบ
เออ
บุญอ้ายบ่เคย
คืนนี้เจอกันไลฟ์ขายเสื้อผ้าอยู่นะคะสนุก
ของพี่
รอในกลุ่มอ้ารอในกลุ่มนะคะอย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะให้กำลังใจนะคะ
เหมือนสติ๊กเกอร์จะไม่พอเลยแม่
ได้ เขียนเอา จริงๆไม่เขียนก็ได้ไหมพิมพ์เพราะว่ามันมีในระบบแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ขายเก่ง อาชีพเก่า แต่ก่อนนะสมัยก่อนหนูเอาทุกอย่างเลยค่ะ ทุเรียนทอดไปรับทุเรียนทอดมาขาย เอาเสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าผ้าเพชรผ้าอะไรอย่างนี้แบบมาขายเลย ที่มันเป็นงานเกาหลีผ่าเด้งไหม ฉันก็จะนั่งเอฟไปหาร้านขายส่ง
อ๋อ
แล้วก็เมียน
นะครับว่า
ในยุคนั้น
เปิดท้ายป่ะแม่
เธอไม่มานั่งขายที่บ้านนี่ก็มาไลฟ์ขาย
อ๋อ
มาม่าถ้วยร้อน
กล่อง
อ๋ออ๋อสวยฮอนส่วนกำลังมาแรกกำลังมาใหม่
มาม่าถ้วยร้อนแอนอดีไลฟ์ขาย ไม่ได้กำไรจักบาท คือคิดว่าอีหยังก็ได้ที่แปลกไหมตอนนั้นเอามาเลยจริงสินะ
อันนี้มันกล่องเท่ากันใช่ไหม
ไม่ไม่เท่าไม่เท่า อืม เอ็มจะใหญ่กว่า แต่ได้ขายดีมากนะโอ้
ขายดีแห้งบ่แม่
ขายดีมากแต่คนไม่รู้ว่าไม่มีกำไร เพราะว่าไปรับมาก็คือแพงแล้ว ฝั่งนี้จ้ะ ไปรับมาก็คือแพงแล้วแบบนี้ แต่อยากหัวก็อย่างนี้ รู้ไหมว่าขายรู้ไหมว่าขายอะไรได้ได้กำไร
อะไรแม่
ลอตเตอรี่
โอ้
เอาตัวหมีฟูจิ
ลอตเตอรี่อุ้ยแต่กำไรชัวร์นะแม่
ชัวร์
ลอตเตอรี่ชัวร์
แต่ได้กำไรทีละบาทสองบาทนะแต่คนโอนไวโอนไวกว่าขายเสื้อผ้าอีก
อ๋อ
เพราะว่าหวยไง
มันมันเอาข่าวจอง
ต้อง
ต้องมันต้องรีบโอน
แล้วบางคนนี่จะมีมีดวงกับเราดิ ของฉันนี่ ที่พีคสุดน่าจะเป็นรางวัลที่สาม
ว้า
ที่คนถูกด้วย
ว
เจ้าเดียวกันใช่ไหมนี่
เจ้าเดียวกัน
สี่สี่ใบได้ปะ
เออเออเออถือถือละถือถือถือเลย
วันนี้ช่วงนี้ไปน่ารัก น่ารักมาก เดี๋ยวให้พี่นาติดไอ้ ตัว ตัวให้นะ เพราะว่ามันต้องติดไอ้ที่มันเป็นรอยปริ้น เพิ่งเข้าใจความรู้สึกว่า อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเลยนะ
นี่ละตี
เออ เอาเธอแต่ว่าการขายลอตเตอรี่นี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะติดตรงนี้นะ ไม่ต้องขายอะไรมากตรงที่ว่า เอาไม่ต้องคิดอะไรมาก ตื่นขึ้นมามันบ่ล้างหนามันบ่อาบน้ำก็ขายได้นางเฮี้ยนซื้อ
ยังไม่ซื้อ
ถูกต้อง
บ่ต้องยางบ่ต้องรอ
ถูกต้อง
เขายางเขามาหาเองเลิศ
ใช่แล้วก็จะขายในกลุ่มไลน์พอตื่นเช้ามาก็จะแบบเอาละค่ะวันนี้นะคะแค่ห้องก็ต้องเลี้ยงเลทไงที่แบบไปรับได้
เอาเอาไปใส่นี่เนี่ย น้ำกันบ่ กล้องเนี่ยเอาไปกล้องกันบ่
เลินทูนเลยเลย
เดี๋ยวจะเปิด pre-order เสื้อ แฟนคลับ แอนอรดีนะคะ งามบ่บุ โอ้
อันไหนอ๋อ
อันนี้เป็นอาจารย์ที่อยู่ มหาวิทยาลัย ขายของกิน ขายของกิน ซ้อน มีแต่รวย คืออะไรวะ ขายของกินซ้อน ขายของกินซ้อเหรอ หนูว่าพวกที่มันเป็น พวกที่มันเป็น ของกินหนูว่ามันต้องชอบอ่ะ ชอบจริงๆคือจังน้ำพริกกากหมูเทศนี่กะ ได้กำไรไหมเหรอ ใครนี่พี่เชา อ๋อพี่แจนอะไรสักอย่างใช่ไหม เดี๋ยวนะเรียงใหม่ก่อน แล้วก็ได้ตัวตัวใหญ่ๆผมดิว่าใหม่ ได้เซ็ตคนถ่ายปฏิทินกับพี่บอยสองเซตเลย
ว้าว
คือ ไม่แล้วใส่ถ่ายรูปแล้วมันเป็นมันมี story ไหมเข้าใจความรู้สึกไหม แฟนคลับโตยงนี่ บ่ได้ เอาสิขออนุญาตแยกเป็นสองกล่อง
กับกล่องเล็ก
หรือไม่งั้นก็แบ่งอีกถุงหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยแต่มันก็ต้องเขียน
ฉันต้องต้องเขียนเพิ่ม
อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนก็ได้ไม่เป็นไร เอา เขียนยังไงนะ
เป็นสองของ ใช่ไหม
ไม่ไม่